อ่านะครับผม ก็ คลิป ยามเย็นนะครับพี่เป้เรียกร้องบอกว่าจัดแล้ว ต้องถ่ายก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอาพี่เป้สุรินทร์
ครับมีของมี
ซีพี่เป้สุรินทร์โซล่า
ครับผม
เนาะดีเซล
ดีเซลไม่มีดีเซลครับโซล่าอย่างเดียว
ไม่ฮะไม่มีดีเซลของผมวางเพลงอีกแล้วอ่านะครับวันนี้เหนื่อยจริงนะครับผมจะปิดร้านบอกไม่ให้ปิดนะครับไปส่งของกลับมาอ่ายังไม่ได้ถ่ายบิลส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะว่าผมยังงูนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นนะครับอ่านี่เป็นตับใหญ่เลยนะครับนี่ เยอะเลยนะครับนี่เป็นกองเลยครับบิลเนาะเดี๋ยวถ่ายส่งให้ทุกท่านนะครับผม นี่กองอยู่บนโต๊ะผมเนี่ยนะครับโต๊ะทำงานอยู่หน้าร้านนะครับผมอ่ะอ่ะเอาตามนี้เลย
ทุกของทุก
network network อะไร
แหลมอย่างเดียว
network แหลมอย่างเดียวแหลมอย่างเดียวไอ้สามตัวนี่ขายยังไง สามตัวขายยังไงพี่เป้เอาเสนอราคามาหน่อยสามตัวเนี่ยเนี่ย ขดลวดตัวละกิโลมั้งนี่มวยมะกโลนี่ ขดลวด สามตัว
สามตัวสองร้อย
สามตัวสองร้อยบาทนะครับผมค่าจัดส่งหนึ่งร้อย
ครับ
สี่ตัว
สี่ตัวสามร้อย
สี่ตัวสามร้อยอ๋อสี่ตัวสามร้อยค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทแหลมอย่างเดียวนะครับผมอ๋อ
ครับผม
อันนี้มีตัวเดียวเอามาทำไมมันไม่มีคู่ มาไม้หรือ
เพื่อลูกค้าสนใจมีอันเดียวครับผม
มาไม้แม่ไม้แม่ไม้พ่อไม้มาไม้สวย
ตัวนี้ หนึ่งคูณหนึ่งครับผม
มาไม้งามหนึ่งคูณหนึ่งจะนับใหญ่มากนะครับ
นับ ตัวนี้
นี่
อุปกรณ์เยอะมากครับผม
นี่นะครับดูดูดูฝ่ามือผมกับอันนี้นะครับ นะครับใหญ่มากตัวนี้ขายเท่าไหร่ สองร้อยพอมั้ง
สองร้อยสามร้อยรวมส่ง
โอ้ เอา เอาตามนั้นแหละโอ้ค่าส่งแพงมั้งสองร้อยห้าสิบพอมั้งส่ง
ครับ ครับส่ง สองร้อยสิบรวมส่งอ่ะโอเคลดครับผม
อ๋อส่งให้อ๋อโอเค
อ่ะ
อ๋ออันนี้อะไร
มาดูไมโครเทค
ผมเหนื่อยแล้วนะ
ไมโครเทคครับไมโครเทค
<laughs> พี่เป้บอกไมโครเทค
ไมโครเทคครับผมคอมเมนต์ครับพูดไทยยอมพลาด
ไมโครเทค
ครับ
อ่าสี่ channel เอ็ม ที สี่แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์ นี่ครับนี่
นะครับสภาพสวยงามมากนะครับ
ใช้งานปกติ
นะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามายืนบัง
นี่ ครับผม
แสงไฟนะครับผมเอา
ครับ <laughs> นี่ครับ
<laughs> ถูกเตอ
อันนี้มี
อ่ะ
อะไร
อันนี้อันนี้อู้เดี๋ยวดูดูจอก่อนอู้ดูฝาก่อนฝาสวย
สวยๆเลย ฝาสวยครับผม
ฝาสวยเลยฝาสวยมาก
ครับ
มีรอย
แล้วก็ดู
รอยคนแมวนิดนึง
ดูดูไส้ติ่งครับผม
ใส่ใส่ที่
อ๋อไส้ไส้ในครับไส้ติ่ง
โอ้ใส่ในสวยมากแม็ก
นี่โอ้โห
Maximum Sound เอ็ม เอ็กซ์ ห้าพัน ตัวนี้ห้าพันวัตต์มั้ง
สวยครับ
ตัวนี้สวยมากนะครับ
ครับ
ตัวนี้ขายเท่าไหร่ดีโอ้ตัวนั้นอย่าลืมบอกราคาตัวต
โอ้ลืมบอักแล้วครับ
วนี้ตัวนี้ผมเคยโลไอผมนี่หน้าเฟซผมขายอยู่ เก้าพันแปดร้อย นะครับตัวนี้อ่ะตัวนี้
ครับ
เจ็ดพันแปดร้อย บาทบอกก่อนเลยเออบอกก่อนเลยจะได้ไม่ลืมโอเค
อืม บอกก่อนเลยเลยไม่ลืม
อ่ะครับผม เจ็ดพันแปดร้อย บาท สิบแปด นิ้วข้างละ สอง สาม ดอก
ครับ
Maximum Sound ข้างละ สิบห้า คู่นะครับ ที อาร์ สวยงามตัวนี้
สวยงามครับ
ลอนะบัตรลอถมลอขลัง
ทำได้สวยมากครับนี่
อู้สเลยไตรทมเลยจะนับ วาเทคห้าพันทมทมใหญ่มากนะครับผมเนาะใหญ่มากครับ
ใหญ่มากครับ ครับ
โอ้วาเทคห้าพัน
เนี่ยใหญ่แน่ครับนี่ไหนใหญ่มากเลยครับดูครับมา
อาร์เอ็มเอส เอ อปากคอใหญ่
เนี่ยคนใหญ่
อ่ะตัวนี้เดิมๆนะครับผมแกะดูแล้วไส้ในเดิมนะครับสภาพสวยเลยต
สวัย
วนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะ
ตัวนี้แถมเสื้อครับรับเองแถมเสื้อแถมเสื้อหนึ่งตัว
ตัวนี้แถมเสื้อหนึ่งตัว แถมเสื้อร้านมณี
ครับนี่
แถมเสื้อร้านมณีหนึ่งตัว นะครับผม เอา ไหนเสื้อเอาเสื้อมาโชว์หน่อยสิเสื้อสั่งมาหนึ่งร้อยตัวนะครับเสื้อสั่งมาเยอะมาก เอ้ยของพี่อยู่ในตู้เย็นเหรอ ช่องข้างล่าง นะครับผม
ใครใครใครซื้อนะครับวอเทคครับแถมเสื้อนะครับผม
เนาะ เอา เอา
นี่
วาเทคแถมเสื้อแขนสั้นนะครับเสื้อร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์เอา
แถมเสื้อ ตามนี้ครับ อันนี้ก็แถมเหมือนกันนะอ่ะตัวนี้แถมครับ
เอา เอาไมโครเทคใครซื้อแถมเสื้อนะครับผมเอาหน้ามืดแล้ว
แถมเสื้อครับผม
เอาแท่นไหนก็ได้แถมเสื้อทุกแท่นเลย
แถมเสื้อทุกเสื้อเลยครับ
อ่ะแท่นนี้เจ็ดพันกว่าบาทก็แถมเสื้อนะครับเอาหน้ามืดแล้วเอาตัวนั้นคืออะไร
แถมเสื้อครับผม ตัวนี้คือ
อายกมาวางตรงนี้หน่อยพี่เป้ ยกมาวางเลยครับผม เอา
วางบนเสื้อครับ
วางบนเสื้อเลย
ครับผม
อู้อันนี้ราคามาเลย
นี่
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ตัวนี้เป็น power mix ครับผม
Power Mix ใช้งานปกติไหม Power Mix
ใช้งาน ใช้งานติปกติครับ
ครับขยายออกปกตินะครับ
แค่เอาแค่เอาปกติครับ
Power Mix ยี่ห้ออะไร เวียดนาม
เอ่ออันนี้
อาอาวีนา
อาวีนา
อาวีนา พี เอ็ม หนึ่งสอง อีคิว
สวย สวยมากครับตัวนี้
มีอีคิว ครับแถมอีคิว
มีคิวด้วย
นะครับผม Echo ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหม
จะนุ Echo ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหม ไอโก้ใช้ไม่ได้
Echo ใช้ไม่ได้ภาคขยายปกติเสียบไมค์ได้สี่ตัวสเตอร์มีอยู่สองชุดนะครับผม
ครับ ครับ
อย่าถามตรงนี้
มีที่วาง iPad ครับผม
นะครับ ตรงนี้เป็นที่วาง iPad นะครับ
นี่เดี๋ยวจะวางให้ดู
Mix Analog จะมีที่วาง
นี่
iPad ด้วยนะครับมีเฉพาะรุ่นนี้นะครับนี่
นี่ ครับ
ครับ ไว้เขี่ยนี่ผมถามแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นที่วาง
ใช่
iPad พอดีเป๊ะนะครับนี่พอดีเป๊ะนะครับนี่ขอบนะครับผมพอดีนะครับตรงนี้วาง iPad ได้นะครับผมเนาะใช้งานได้ได้ได้ทุกช่องเท่าที่มีเท่าที่มีนะครับเท่าที่มีอยู่ใช้งานได้นะครับ
ครับ ที่มีครับผม Power Mix ครับ
Power Mix Echo พัง
โก้ฟังครับขายถูกๆเลยครับ
นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าจัดส่งเท่าไหร่ดีสองร้อยบาท
ครับผม สองร้อยบาท
นะครับถ้าเพลงต่อราคามา
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับ
โอเค แค่นี้ละมั้ง
คลิปนี้ สั้นๆครับผม
อ๋อสั้นๆแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนนะครับพี่เป้เราหน้าตาโศกเศร้าแล้ว
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะขายต่อติดต่อได้นะครับทั้งวันทั้งคืนเลยได้ครับได้ครับผม
ไงครับ ครับผมเนาะ
ครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากนะครับสามสี่ตัวล่อเข้าไปหกนาที
ครับผม ครับโอเค
นะครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ